ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับรอบตัวนี้ก็เอามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ กระทู้น่าจะไปไกลแล้วท่านใดที่เห็น คลิปนี้แล้ว รบกวนช่วยแชร์ไว้เป็น เอ่อ ไว้เก็บไว้ดูก็ได้ครับ หรือว่าแชร์ไว้เพื่อเปิดการมองเห็นให้สักนิดนึงนะครับนานา <laughs> เป็นรอกตีเหยื่อปลอมแนววินเทจมากนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนี่สะอาดสะอาดตาเลยนะครับ เป็นชิมาโน่ ชิมาโน่ scorpion quickfire นะครับ เบอร์ของเขาก็ประมาณเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย quickfire ชิมาโน่ สวยๆเลยนะครับ แขน อ่า มันก็จะเป็นรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นปู่ของตัว แอนโทเรสนะครับ <laughs> ชิมาโน่ scorpion ตัวนี้สวยครับ มีมีกราดน่าจะเป็นกราดของ กราดของเนี่ยครับ เวลาตีมันก็จะ เสียงดีดเพราะมากเลยครับ ผมชอบมากเลยเสียงเขาจะดีดเหมือนเหมือนนก ปืนสับเลยนะครับนี่ นี่ผมเดี๋ยวจะผมหมุนให้ดูตัวนี้หมุนขวานะครับ นี่ครับ ลื่นๆเงียบๆเลยนะครับ หมุนแบบ ตอนหมุนนี่ได้ยินเสียงเฟืองเสียงลูกปืนไหมครับ ไม่มีนะครับนี่ ไม่มีแบบผมสะบัดมือแล้วเสียงลูกปืนยังไม่ฟูบไม่ไม่มีเสียงหอนของลูกปืนเลยนะผมจะสะบัดมือให้ดูนะ นี่ครับ ได้ยินเสียงลูกปืนไหมไม่มีนะ อ่า ลื่นๆเงียบๆกันเลยทีเดียว พูดคำว่ารอปอเดี๋ยวมันก็บล็อกอีก <laughs> ไม่ได้ต้องบอกเสียงแบริ่ง เสียงบอลแบริ่งไม่มีเลยนะครับนี่ smooth มากครับแล้วนะที่ ไม่ชอบความจำเจของรอก รอกสมัยใหม่ที่ดูกระลองปองแกลงแปง <laughs> ก็มาดูตัวนี้ได้นะครับ นี่ตัวเกียร์สายเป็นไทเทเนียม วิ่งสุดซ้ายสุดขวาสุดนะครับเนี่ย หมุนนุ่มลื่นไม่มีขึ้นมือครับ อ่า สภาพก็ยัง ถือว่าสวยเลยล่ะ สวยสวยแนววินเทจเลยนะ ความทนทานทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็น made in เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เป็นรอก made in Japan ครับ Product of Japan นะที่หารอกระดับราคา หนึ่งพัน ต้นๆพันกลางๆนะครับ Made in Japan นี่เริ่มหายากแล้วนะครับ เดินเข้าไปซื้อในร้านนี่ หารอก รอกตกปลาเหยื่อปลอม ใช้นี่นะ ราคา หนึ่งพัน ต้นๆนะไม่มีทาง ได้ Made in Japan แน่นอนครับ <laughs> เอาสวยๆนะ สปูล ตัวนี้ กิ๊ก เม็ดเป็นเป็นเป็นแบบเม็ดลานะครับ หน่วงเป็นแบบเม็ดลานะครับมีมีครบมานะครับนี่ เม็ดลาครบนะ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเปิดเดี๋ยวผมกลัวมันร่วงไม่ใช่อะไรหรอก สวยๆครับตัวก็ ข้างในเฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองสามารถเอาไปเล่นกับปลาชะโดได้นะครับตัวนี้รอบรอบอยู่ที่ประมาณรอบ หกจุดสาม หรือรอบหกเนี่ยนะผมไม่แน่ใจแต่เป็นรอบหกแน่นอนครับ เล่นปลาชะโดงัดปลาชะโดได้เลยครับ ถ้าได้สนใจ ออกมาโบกมือดักกวักมือเรียกเหมือนเดิมครับ